สวัสดีค่ะนะพี่หนิงจากช่อง Beloved for Pets นะหายไปนานงานยุ่งมากนะคะพอดีมี น้องๆพี่ๆแล้วก็ ท่านที่ดู YouTube นี่แหละเขาก็บอกว่าอยากให้ดูเวลาที่เราเปลี่ยนอาหารนะคะว่าเราเปลี่ยนยังไงหรือกากที่เหลือตักยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะอาจจะมีเสียงนกเสียงอะไรนิดนึงนะคะแต่ก็ เป็นที่ที่แบบเป็นเวลาที่พี่เปลี่ยนอาหารจริงๆเนาะตอนเลิกงานมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราก็มามีความสุขในห้องนกของเราแต่ความจริงแล้วเราเปิดเพลงนะแต่คราวนี้เปิดเพลงอ่ะมันก็เอาลงช่องไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็เลยเปิดเป็นเสียงนกแทนนะเดี๋ยวเอาให้ดูทีละนิดทีละนิดละกันว่าอาหารที่เราดูเนี่ยมันเป็นยังไงนะโอเค ก็แยกเป็นถ้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ตักลงไปถ้าอันไหนที่มันมีกากแบบที่เหลือๆอยู่เนี่ย เราก็ตักออกนิดนึงเนาะ ส่วนแบบนี้เห็นไหมคะ มันเหลือเยอะเหลือเยอะข้างใต้อ่ะ เห็นปะ เหลือเยอะข้างใต้นะ เหลือเยอะข้างใต้แต่ว่าคือข้างบนน่ะมันก็เป็นกาก เนาะเราก็ตักออกใส่ตักข้างบนเนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ตักเงี้ย เนี่ยค่ะ นะตักงี้นะ อ่ะดูอันนี้แล้วกัน นี่นะคะพี่ก็จะช้อนตักเฉพาะกากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขย่าเขย่าตอนเราเขย่าเนี่ยกากมันจะมาอยู่ข้างบนเห็นไหมแล้วก็ไอ้ส่วนที่มันยังกินได้อะมันก็อยู่ข้างล่างนะคราวนี้เนี่ยเราก็ตักข้างบนเนี่ยค่ะก็ใส่ในถุงขยะของเราเนาะแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นเศษนะเป็นเศษ นะเป็นเศษอย่างนี้เห็นไหม อาจจะดูยากนิดนึงเพราะไฟที่บ้านก็จะเหลืองๆหน่อยไฟส้มๆเหลืองๆนะเป็นเศษผงๆเล็กๆขาวๆอะค่ะพี่ก็จะตักออก นะแต่อันไหนที่เขากินแล้วแบบมีแต่กากเลยก็เททิ้งเลยค่ะนะคะอันนี้นะแบบนี้นะเดี๋ยวลองเขย่าให้ดู พอเราเขย่าเสร็จมันจะได้อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเอากล้องมา นี่ตอนเขย่า นี่ อย่างนี้ แล้วคราวนี้เราก็จะตักเฉพาะกากข้างบนออก นะอันนี้ก็เป็นที่เปลี่ยนจริงๆ เนี่ยค่ะเราก็เขย่าเขย่าอย่างเงี้ยเห็นไหมเขย่าแล้วกากมันก็อยู่ข้างบนตักข้างบนออกแล้วก็ใส่อันใหม่ลงไป อะไรที่เป็นฝุ่นขาวๆเนี่ยเป็นฝุ่นขาวๆอุ้ยอันนี้ชัดเลย อันนี้ชัด อันนี้ชัด เป็นฝุ่นขาวๆเงี้ยค่ะ ฝุ่นขาวๆเห็นไหม เนี่ยเต็มเลยนะก็ตักออกเหมือนกันนะคะเราก็ตักอันนี้ออก ก็ตักออกแล้วก็ฟังเพลงไปตักไป <laughs> ก็กงมีกี่กงก็นับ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 นะนับนับดู นะ ก็ตักอาหาร ก็ลองดูว่าวันหนึ่งอะค่ะน้องๆเด็กๆเนี่ยแต่ละกรงกินเยอะไหมอยู่กันกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะเสร็จแล้ว นี่ มีอะไรบ้างเนี่ยอาหารข้าวโอ๊ต นะข้าวโอ๊ตนะแล้วก็ตัว linseed หรือเมล็ดแฟลกนะบำรุงขนนะแล้วเดี๋ยวมีไนเจอร์กับอาหารไข่เนาะแล้วก็อาหาร13อย่างอาหารนกอะไรเงี้ยค่ะกรงไหนที่เขาอยู่กันหลายตัวพี่ก็จะใส่เยอะหน่อย อันเนี้ยอย่างเงี้ยหมดเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะบางทีถ้ามันเป็นสกปรกอย่างเงี้ยเยอะๆนะคะพี่ก็จะเปลี่ยนอันใหม่ เนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สกปรกอย่างเงี้ยเป็นคราบอาหารไข่นิดหน่อยก็จะใช้ได้อีกแต่ถ้าเปื้อนอึเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยให้ใช้ถ้วยเซรามิกอันใหม่เนาะแต่บางบ้านนะเขาใช้ไอ้ที่แบบเลี้ยงไก่อะเห็นป่ะใช้แบบเลี้ยงไก่ เด็กๆจุ๊บจิ๊บกันเหลือเกินนี่ก็เททิ้งเลยค่ะนี่ก็เททิ้ง นี่ ใส่อันใหม่มาแล้ว กรงนี้เยอะหน่อย บางกรงที่มีเด็กเยอะๆนะ อุ้ยหล่น เนี่ย อันนี้ <laughs> หมดนะคะข้าวโอ๊ตนะ เนี่ยหมดเลย กินกันหมด กินกันเก่งมากข้าวโอ๊ตชอบมากเลย บางทีเนี่ยก็ซื้อมาเป็นกระสอบเลยค่ะ แล้วก็คนขายก็ถามว่าพี่ที่บ้านเลี้ยงเยอะเหรอ บอกไม่ได้เยอะ ไม่ได้เป็นฟาร์ม มีไม่กี่กรง10นิดๆ แต่ว่าเด็กๆกินเก่งมาก นี่เลย เก่งมาก โอเค ไม่ต้องตักแล้วค่ะ เทแล้วก็ตักให้เขาใหม่ บางทีข้าวโอ๊ตมันจะเป็นแป้งๆนะ อันนี้ถ้วยเปื้อนอื่นนิดหน่อย อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ ข้าวโอ๊ตมันจะเป็นแป้งๆนิดนึงนะคะ เนี่ย แป้งๆนิดนึง เด็กๆลงมากิน กินเก่งค่ะที่บ้านเนี้ย นะ นี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะ บางทีถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอาหาร 13 อย่างที่แยกเอาไว้ให้เขาคือบ้านพี่อะนกกินอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าอยากจะให้เขากินให้อิ่มๆ เหลือก็ไม่เป็นไร เราก็ตักกากทิ้งอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าบางบ้านหรือที่มันเป็นฟาร์มอะก็เสียดายเนาะ กินทิ้งกินขว้างเขี่ยทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุ้ยอะไรเงี้ยค่ะ น่าตีนะ แต่ก็ตีไปตีเขาไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เหลือนิดหน่อยๆนะ บางทีก็ถ้าเป็นพี่พี่ก็ตักทิ้งนิดหน่อย แต่ถ้ามันเป็นกากเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เททิ้งหมดเลย นะ เสียดายเหมือนกันเนาะ แต่อะเอาอันใหม่ให้เขาก็ได้นะคะ อยู่กันหลายตัวก็ให้เลือกกินตามใจชอบ บางทีถาดที่เรามีถาดที่เรามีเราก็มีแบบหลายทรงเนาะ อย่างเงี้ยเขาชอบลงไปนอนนะ เวลาที่เราดูเราก็จะแบบสนุกดี <laughs> ให้นกลงไปนอนนะ นอนกินอะไรอยู่ในเนี้ยค่ะนะ บางทีก็แย่งกัน นะ ลองดูอีกทีนึงนะ ห่างหายไปนานมากเนาะ ยุ่งมาก เปิดมาเนี่ยทุกคนก็จะถามว่าทำคลิปนี้ให้หน่อย ทำคลิปนั้นให้หน่อย เอาแบบเรียลจริงๆเลยแล้วกันนะ ก็ มี พี่ท่านที่ดู YouTube ท่านหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศเขาก็บอกว่าอยากจะให้ อยากจะดูวิธีการที่เราตักอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่นกมันกินเหลืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ ก็ตักอย่างนี้เลยนะ ตักก็ตักกากทิ้งข้างนอกเนี่ยค่ะ ตักเลย เนี่ยช้อนกากข้างนอกเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ทิ้งไปนะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะ บางที่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงเยอะๆที่เขาบอกว่ามีเครื่องเป่าเศษอาหาร มันจะเป็นฝุ่นเยอะค่ะ แต่ว่าคือเขาอาจจะเป่าแบบ หันตัวที่มันพ่นฝุ่นไปที่อื่น หรือว่าใช้ถุงพลาสติก มาหุ้มห่อเอาไว้เนี่ยไม่ให้ฝุ่นมันกระจายเนาะ ไม่งั้นจะเข้าจมูก นะคะนะ ห้องนกก็ดูดฝุ่นบ่อยหน่อย มีเครื่องดูดฝุ่น มีเครื่องแบบกรองอากาศอะไรอย่างเงี้ย มีฮีตเตอร์ หรือมีแอร์เข้ามาก็ได้ค่ะ ของพี่มีครบเลย นะ มีครบทั้งฮีตเตอร์ เครื่องทำความร้อนนะ พัดลมระบายอากาศ มีแอร์นะ มีครบทุกอย่าง ช่วงนี้หน้าฝนด้วยที่ไทยเนี่ย ก็เมื่อวานก็ฝนตกหนักมาก วันนี้ก็ตกแต่เบาหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูอาหาร เดี๋ยวให้ดูอาหาร อาหารก็เหมือนเดิมในคลิปก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ก็ได้ เสียงไคจะชมไคกันไหม เสียงไค ใครสงสัยอะไรก็เม้นไว้นะ เดี๋ยวทำให้ ทำไม่ทันหรอกคลิป เดี๋ยวค่อยๆทำ ตักออกเนาะกาก บางทีมันก็ติดอาหารดีไปด้วยอะค่ะ ก็เสียดายเหมือนกันนะ แต่ทำไงได้เนาะ เราก็เครื่อง พ่นกากพี่ก็อยู่หน้าบ้าน เอาทิ้งเอาไว้แล้ว <laughs> ไม่ได้ใช้อ่ะ นะ ใช้ตักมือเอาเนาะ เราก็คุยกับนกไปด้วย แล้วก็ตักอาหารไปด้วย ก็มีคนอยากจะคุยกับเราด้วย นะ ไวบิลลี่ไคนั่นเอง นะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู แม่ลูก อันสุดท้ายมา โอเค อันนี้ก็เหมือนกันเหลือนิดเดียว อันนี้เหลือนิดเดียวค่ะ เห็นไหม หูร่วง ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูดเอา เดี๋ยวดูดฝุ่นเอา แล้วอันนี้ก็เหลือนิดเดียว ให้ดู นี่ เหลือแค่นี้ ตักข้างบนทิ้งอย่างเดียว ถ้วยเซรามิกมันสะดวกค่ะ คือนกอ่ะไม่ได้ดันไปเหมือนถ้วยพลาสติกเนาะ แล้วก็ถ้วยเซรามิกอ่ะมันอยู่กับที่ไง นกมันดันไม่ได้เนาะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะ ต่อให้เราล้างทำความสะอาดแตกอ่ะ มันก็มีใบใหม่มาเนาะ แล้วก็ตักง่าย เขย่าง่ายด้วยค่ะ <laughs> ตอนนี้เขย่าอย่างเงี้ย กากมันจะขึ้นมา ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูว่าอาหารมีอะไรบ้าง อ๋อบางทีจะบอกว่า บ้านที่มันมีลูกอะค่ะ หรือมีนกอยู่หลายตัวบางที น้ำที่เราใส่ไว้อะค่ะ เป็นอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่พอขนาดมี2อันแล้วนะ 2ถ้วย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย อันเนี้ยถ้วยนี้ เนาะ แล้วก็ถ้วยนี้ แล้วก็อันนี้ มีอยู่แล้วก็ไม่พอนะ พี่ก็จะวางถ้วยใหม่ลงไปอีกค่ะ เนาะ อันนี้ healthy นะ อยู่ตัวเดียว อันนี้โควิดนะ เอาออกที่ช่องบ่อยเลย โควิด สวัสดีครับ สวัสดีครับ ออกช่องบ่อย นะ ยังอยู่สบายดี นะ เมื่อวานโดนฝนหนักมาก นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู นะ ถ้วยน้ำ นี่เลยค่ะ พี่ก็จะวางถ้วยใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ไว้ในกรงนะ กรงที่มีลูก กรงที่แบบกำลังจะแบบมีลูกลงรัง หรือกรงที่เลี้ยงลูกอยู่อะค่ะ นอกจากน้ำนะ เป็นขวดที่เป็นลูกกลิ้งแล้ว บางบ้านก็ใช้เป็นหัวที่เป็นเหล็กอะค่ะ แต่หัวที่เป็นเหล็กอะคือพี่ไม่ได้ใช้เพราะว่าบางตัวมันกินไม่เป็น เนาะ แล้วก็ไอตัวที่มันเป็นขวดแบบเหมือนมีน้ำใส่ออกมาน่ะ ก็บางทีมันชอบเอาเมล็ดลงไปเนาะ ก็แบบนี้ดีกว่านะ ก็เป็นขุ่นๆเป็นตะกอนก็เปลี่ยนล้างค่ะ น้ำหมดก็เปลี่ยนล้าง อันนี้ก็เปลี่ยนทุกวันนะ ให้พ่อแม่นกหรือเด็กๆเขาแบบจะได้เอาเมล็ดมาใส่ให้มันนิ่มแล้วก็กิน เนาะ วางไว้เฉพาะบ้านที่มันมีแบบไอ้นี่ก็ได้ค่ะ บ้านที่มีลูกเนาะ แล้วก็อยู่กับหลายๆตัว สุดท้ายนะก่อนจะปิดวันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูอาหาร มาดูอาหารกัน อันนี้ เมล็ดแฟลกนะบำรุงขน เนี่ยเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะดูใกล้ๆก็ได้อะนะ มันอาจจะสีส้มๆนิดนึงนะเพราะว่าห้องนกมันมีไฟส้มด้วย อันนี้อาหาร13อย่าง ใช้ของเพียว นะ แต่ราคาจะสูงนิดนึงเพราะว่าซื้อทีละ2โลนกไม่เยอะก็ซื้อได้ นะแต่ถ้านกเยอะๆแนะนำซื้อเป็นกระสอบ อันนี้ บัควีด นกชอบมาก แล้วก็ฝุ่นเยอะมาก นะหมายความว่าพอกินเสร็จเนี่ย นะมันก็จะเป็นฝุ่นเว้ย อันนี้อาหารไข่แล้วแต่ชอบคือให้อย่างเงี้ยทุกกรงเลยของพี่แต่ว่าจะเน้นแบบแต่ละปริมาณมากน้อยก็แล้วแต่นกไข่ลูกนกลงมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นกชอบมากค่ะไนเจอร์สีดำจริงๆชอบทุกบ้านเลยบอกเลยว่ามีไว้เนี่ยนะนกชอบ นะบำรุงขนด้วยมีวิตามินเยอะ ที่ขาดไม่ได้นะสำหรับลูกนกคือข้าวโอ๊ต นะข้าวโอ๊ตก็ดูที่ฟอกก็ได้ค่ะนะพี่ว่ามันสีขาวๆดีนะแต่สารอาหารอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนไอตัวไม่ฟอกมั้งเนาะมีฟอกขาวอะรู้สึกอะเอาสี ด้านๆมันออกเคยถามที่ร้านอาหารสัตว์อะค่ะ เนาะแต่ก็ระวังฝุ่นนิดนึงเนาะฝุ่นเยอะเหมือนกันกินแล้วก็เป็นฝุ่นอันนี้ก็เป็นมิลเลตหลายสี 4-5 สีมีหลายสีเลย ก็ซื้อมาให้ทุกอย่างเลยค่ะเนี่ยอันนี้ก็ข้าวไรซ์ เนี่ยอันนี้ข้าวไรซ์ ข้าวไรซ์เห็นไหม มันบังอยู่อะ เนี่ยข้าวไรซ์ นะชอบทุกคนชอบทุกตัว เนี่ยมีแค่นี้แล้วก็เหมือนเดิมวิตามินก็ลองไปดู นะวิตามินก็ลองไปดูในห้องใน ช่วงของวิตามินแล้วกัน นะเห็นไหมมีเครื่องดูดฝุ่นด้วย <laughs> สะดวกมากเลยค่ะลองดูนะมันติดอย่างเงี้ยนะก็ดูดได้หมดเลยค่ะดูดพื้นก็ได้ นะดูดพื้นแล้วก็แบบ มีดูดตรงบริเวณกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายหัวซื้อไว้ติดอย่างเงี้ยสักเครื่องก็ดูดไว้ในห้องนก นะ โอเค นะคะ ก็ <laughs> นานหน่อยแต่ก็น่าจะ ได้ความรู้แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับหลายๆคนที่เลี้ยงนกดูแล้วกันนะคะนะเดี๋ยวคราวหน้ายังค้างอะไรไว้นะอ๋อฝึกนกในมุ้งใช่ไหมฝึกนกในมุ้งนะแล้วก็เล่นกับนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลยคลิปนี้นานนิดนึงนะแต่ก็หายคิดถึงกันนะคะสำหรับพี่หนิงจากช่อง Beloved for Pets นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะไปแล้ว